วิวัฒน์ ศัลยกำธร ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการศึกษาครับ ก็ ชื่นใจดีใจที่ มหาวิทยาลัยเห็นคุณค่าของ ผลงานที่ได้ทำเอาไว้ได้กรุณามอบ ปริญญากิตติมศักดิ์เป็นกำลังใจให้ ผมยังสามารถทำให้การศึกษา ต่อไปได้แม้จะอายุมากแล้วก็ขอขอบพระคุณ มหาวิทยาลัยครับ การทำงานที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยจะต้อง มีองค์ประกอบเอาง่ายๆสองประการด้วยกันนะครับ ประการแรกเนี่ยต้องรู้จริงในเรื่องที่อยากจะทำ ถ้ารู้จริงเนี่ย ทำมันก็ไม่ผิดเส้นทางเรื่องที่สองเนี่ย ต้องทำจริงทุ่มเท มีฉันทะมีความรักกับงานที่จะทำ มันจะเกิดความภาคเพียรวิริยะ แล้วก็ใจก็จะจดจ่อในเรื่องที่จะทำศึกษาเรียนรู้นะ จิตตะเอาใจจดจ่อนะแล้วก็สุดท้าย จะหมั่นทบทวนอยู่เสมอเสมอจนงานนั้นประสบความสำเร็จวิมังสาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเรียกว่า ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่เป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จของงานครับ ก็ขอแสดงความยินดี กับบัณฑิตใหม่ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้คิดว่า ตลอดเส้นทางที่ท่านอดทน เพียรทุ่มเท ให้การศึกษากับตัวเองร่วมมือกับครูบาอาจารย์กับมหาลัยจนประสบความสำเร็จเป็นบัณฑิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นบันไดขั้นที่หนึ่ง หลังจากนี้เป็นต้นไปท่านจะต้องหาความรู้เพิ่ม ท่านต้องมีความเพียรท่านจะต้องแสวงหา strategic partner ในการที่จะทำงานร่วมกันเพราะว่าคนทำงานคนเดียวไม่สำเร็จแน่นอนถ้าเรามีสังคมที่ดี มีหมู่มิตรที่ดีทำงานร่วมกันก็จะประสบความสำเร็จครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้ ขอให้ท่าน กตัญญูต่อมหาลัยกตัญญูต่อแผ่นดินกตัญญูต่อประชาชน เพื่อจะทำให้ผลงานของท่านเนี่ย เจริญรุ่งเรืองต่อไปจากความกตัญญูนี่เองครับ